สวัสดีค่ะ วันนี้มาปลูกต้นมะตูมแขกนะคะ ปลูกลงในกระถางค่ะ ดินหมักจากเศษใบไม้ เศษอาหาร
เพลงก็ก็ซับๆไปได้กัน
เขาย่อยย่อยสลายเป็นดินแล้วเอาเอาไปปลูกต้นไม้ได้ นี่ ปลูกในกระถางเพื่อที่จะได้เก็บยอดทาน
มีของที่ย่อยสลายได้เอามาตั้งเออเนี้ยเอารวมรวมกันเลย ผมปุ๋ย เอาใบม่วงล้วนๆกับ ไอ้ เศษใบไม้ที่นั้นไม่ว่าแบบนี้
มาตอง กิ่งพันธุ์ มะตูมแขกค่ะ สั่งกิ่งพันธุ์มาปลูก ปลูกเอาไว้เก็บยอดทาน สี่ต้น เทก็ไม่ใช่มีแต่ <laughs>
เยอะ
อืมหนึ่งต้น อันนี้เดี๋ยวบอกมันใหญ่ถึงเราลองใหญ่อีกนะใหญ่เพิ่มอีกตัง
ต้องเปลี่ยนเปลี่ยนกระตั้ง
ให้เขาฝืนตัวมัน ตอนนี้สวยอ่ะ ยอดสวย ยอด เหลือเก็บยอดมะตูม ปลูกผักไว้ทานเอง ในแปลงผักก็จะมีต้นหอมแบ่งกับกะเพราแล้วก็พริกเอาไว้ให้น้องบีม อันนี้ในกระถางไว้เก็บยอด ยอดสวยอย่างนะ สี่กระถางค่ะ นี่ค่ะได้สี่กระถาง เดี๋ยวต้องใส่ดินเพิ่มค่ะ ดินอย่างนั่นเลยนะอย่างสวยเลยดินดำอย่างสวยเลยดินเป็นดิน
อืม
ดินหมัก ปลูกแบบปลอดสารนะคะ
พอใส่เดือนได้เดียว
อืม
นี่แมงแมงอย่างนี้เลย หลวง
รดน้ำรดน้ำเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวอีกหน่อยก็ต้องย้ายขึ้นกระถางใหญ่ โอเค